ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Star Trek Shader ก็อ่ะเรามาเริ่มวันนี้ผมจะไปเล่นเซิร์ฟนะครับ Minecraft คนแซเซิร์ฟเวอร์ไทย ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นมาประมาณ สองอาทิตย์แล้วล่ะ ก็วันนี้ก็เอาลองเอามาโปรโมทกันดูเผื่อมีคนอยากจะเล่นนะครับ ไหนอะติดบั๊กเหรอไม่ใช่ มีระบบค่อนข้างดีหน่อยก็คือ status ห้าต่อสี่สิบ มีสมาชิกทั้งหมด Info ไม่ต้องดูแล้วครับ โอ พี ไม่เอา มินิเกมโอกากไป map เอ้ย warp เราไปดู warp ดีกว่า ดูซิว่า warp เราไปที่ไหนได้บ้าง เราจะมาดูในส่วนของการก่อสร้างกัน คาฟิตอน กดติด warp กดที่ status ตัวละครนะอ่ะฮะไอ้นาจานี่อยากกวนตีนหน่อยละ shop แล้วก็ถ่ายรูป ปึ๊บ โอ้โห ท่านผู้ชม เขาทำได้สุดยอดมาก ไม่ ไม่ เอาเฮ้ย ทำได้ไงวะ เฮ้ย ตอนนี้อยู่กลางอากาศปะเนี่ย เชด ยิงกับอมตะ แล้วจะลงยังไงอ่ะ อ้าว อ่ะ สปัง โอเค มาดูวาร์ปกันใหม่ รู้สึกติดใจ รู้สึกติดใจเล็กน้อย โอ้ย อ่า shop แล้วก็ พี วี พี ถ่ายรูปอะไร โอ้ ไปดู shop กันดีกว่าครับ อ่า อุตะ เซิร์ฟเวอร์ปิด อ่ะ งั้นก็เข้าไปใหม่ เอ้า เซิร์ฟเวอร์ปิดหรือเน็ตหลุดวะเนี่ย อืม อ่ะ งั้นก็ขอจบการคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกด subscribe กันด้วย